ที่น้องกอก
ซาลาเปา ซาลาเปา
ซาเปาอะที่น้องกอกเคยกินไปแล้วอะ
ที่ไหน
อันนี้ ชาเปาไส้หมู
นี่ลูกบอกว่าวันนี้ลูกระบายเอง
อันนี้อะไรก็ไม่รู้
อันไหน
นี่ลูกระบายเองแต่ระบายหลังคากับตัวที่สีแดงระบายพระราชินีเหรอไม่ครัวระบายพระราชินี
เสร็จแล้ว
พรุ่งนี้
โอเคเอา
วันนี้มีกันบ้านใช่ไหมมีกันบ้านใช่ไหมลูก
ก็ใส่ จาน
ฮะ
นี้จานของเรา
มีกันบ้านไหม
มี
นี่พ่อถามมีกันบ้านไหม มีกันบ้านอะไร
มีเลขอะไรเลขอะไร ทำไมกูไม่ตรวจอ่ะวันนี้
ไม่ตรวจ บะบิ้งใส่กรอกใส่กรอก
ฮอทดอกไหมฮอทดอก
ฮอทดอก โอเค ก็ใส่เอ้ยใส่ลูกคอ แล้ว
วันนี้มันร้อนจัดในตลาดโอ้
สุกหรือยังลูก
ย
สุกหรือยังสุกหรือยังลูก
ร้อน
แล้ว
ไหน สุกยังให้พ่อกิน
เฮ้ยเดี๋ยวจะเปลี่ยนก่อน
ไหน ไหนให้พ่อกิน
พ่อจะเปลี่ยนก่อน
แบ่งให้ใคร
พ่อทำแบบนี้นะ
แล้วก็เชือด
แล้วก็หั่น
เอามีดเชือด ได้ยัง
ได้แล้ว